นั่นนะครับ จากจังหวัดสกลนครนะครับ
ค่ะ
มาจังมากลับมาที่จังหวัด KhonKaen ครับ เดี๋ยวสิพาคุณผู้ชมนะครับ ไปฟังเสียงของประชาชนสะท้อนความรักที่มีต่อพระพันปีหลวงครับ เสียงประชาชนทั่วแผ่นดินรวมใจสะท้อนความรักความจงรักภักดี และความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดบ่ได้ต่อสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้ทรงเป็นศูนย์รวมแห่งความรัก และศรัทธาของปวงชนชาวไทยไปฟังเสียงกันครับ
ครับ ก็ เป็นความรู้สึกเดียวกันกับคนไทยพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งแผ่นดินนะครับ คือคำว่าแม่ของแผ่นดินเนี่ย ตาบซาบซึ้งตรึงใจอยู่ในพระสงฆ์นิกรตลอดทุกคนนะครับ มันก็เป็นความรู้สึกของลูกทั้งแผ่นดิน ที่จะต้องก็มีความอาลัยนะครับ โดยเฉพาะในส่วนหนึ่ง ความเมตตาความมีพระเมตตาที่มีต่อปวงชนชาวไทย นะหลายสิ่งหลายอย่างเป็นประจักษ์อยู่ทั่วแผ่นดินไทยอยู่แล้วครับ โครงการ พระราชดำริต่างๆ บรรยายไม่ถูกบรรยายไม่หมดนะโดยเฉพาะเรื่องงานศิลปาชีพ ที่ทุกวันนี้ ก็ได้มีการสืบต่อ สืบทอดนะครับ
รู้สึก เศร้าเสียใจครับในสมเด็จพระพันปีหลวงที่ท่านสวรคตแล้วก็พระราชกรณียกิจของท่านที่มีต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยอย่างล้นหลามหาที่สุดไม่ได้ ง่ายๆก็คือศูนย์ศิลปาชีพต่างๆที่ท่านทรง ท่านทรงไว้นะครับแล้วก็เป็นทำให้คนรุ่นหลัง ได้สานต่อมีอาชีพมีทุกสิ่งทุกอย่างเพราะพระองค์ท่านนะครับ ในกับผมที่เป็น ข้าราชการตำรวจก็ หา หาเทียบที่สุดไม่ได้คือเสียใจครับที่พระองค์ท่าน ที่ที่ที่ไป สวรคตนะครับก็ ขอจดจำแต่เรื่องที่ดีๆของพระองค์ท่านไว้แล้วก็จะนำพระราชกรณียกิจและก็ สิ่งที่ท่านได้ทรงสร้างและ ได้ ทำไว้จะสานต่อทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับ